ก็สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะ นาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็คือมาให้ได้ชมนะคะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ นาคก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ วันนี้เราก็มาดูอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่นาคจะทำการชนนะคะ ชนออกมา เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าตัวเลขนะคะ ว่ามันจะเหลือแบบไหนนะคะ เพื่อนพี่จะเหลือแบบไหนนะคะ เลข อันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งชุดนะคะที่นาคบอกว่าเดี๋ยวนาคจะมาชนตัวเลขให้ดูนะคะ ว่าตัวเลขนะคะที่ชนออกมาแล้วคือมันจะเหลือประมาณไหน วันนั้นนะคะที่นาคทำลงคลิปแรกนะคะ ที่นาคขีดไว้ตรงนี้ให้นะคะ ว่าตัวเลขชนนะคะ มันจะเหลือนะคะหลัก 6 แล้วก็หลัก 7 นะคะ คือตัวชนนะคะ อันนี้นาคเอาชนอย่างนี้เลยนะคะ เพื่อนพี่นาคเอาชนอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าชุดนี้นะคะ ถ้าชุดนี้ไม่หลุดนะคะ เพื่อนพี่ วันที่นาคทำลงเนี่ย นาคยังไม่ได้รู้นะคะว่าหลัก 10 หลักหน่วยคือมันจะได้เลขไหนออกมานะคะ แต่อันเนี้ยคือเด่นปักหลัก 10 ปักหลักหน่วย นาคไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือยังไม่ได้ทำชุดนั้นนะคะ แต่นาคทำชุดนี้วันนั้นนะคะ นาคก็ชนเลยนะคะ คือมันชนประมาณนี้ ถ้าชุดนี้ไม่หลุดไปไหนนะคะ ตัวเลขมันจะอยู่แค่นี้นะคะ ถ้าตรงนี้มันไม่ไปไหนนะคะ เพื่อนพี่นะคะ แล้วนาคก็เอาเนี่ยมาชนกัน มันก็ชน 6 ชน 7 แต่ในชุดที่นาคลงไปก่อนหน้านี้นะคะ หลัก 10 หลักหน่วยนะคะ ที่ทำตัวเลขออกมา มันนี่มี 7 เลยนะคะ เพื่อนพี่ มันนี่มี 7 เลยนะคะ แต่ในเนี้ยคือของนาคมันมี 7 ชุดนี้มันก็คือมีนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าล็อกเลขนะคะ หลัก 10 หลักหน่วยมันหลุดนะคะ คือจริงๆนะตัวเลขที่นาคคัดออกมาเนี่ย อันนี้หลัก 6 อันนี้หลัก 7 นะคะ เพื่อนพี่เนี่ยหลัก 6 หลัก 7 นะคะ มันก็จะเหลืออยู่ประมาณที่นาคทำนะคะ เนี่ยตัวชนนะคะ เนี่ยตัวชน ตัวเลขจะเหลือแค่นี้ เพื่อนๆพี่ดูนะ นาคจะเขียนไว้ให้อยู่นะ 6 กับ 8 คู่กันไม่ได้ นี้ดับคู่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นดับ อันนี้คู่กันไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นดับคู่นะคะ เป็นดับคู่ อันนี้ก็เป็นดับคู่นะคะ สีแดงนะคะ ล็อกนี้จะเป็นตัวเด่นนะคะ ล็อกนี้จะเป็นตัวรองนะคะ แล้วก็ล็อก9คือเป็นตัวกันนะคะ อันนี้นะคะที่นาคกันไว้ก็คือ6กับ9มันเป็นตัวเดียวกันนะคะเพื่อนพี่ เพราะว่ามันเคยมีกระดกอยู่นะคะ ตอนนั้นมันได้6นะคะ มันก็กระดกเป็น9นะคะ เพื่อนพี่ เพราะฉะนั้นก็คือ9ก็กันนิดนึงนะคะ ล็อกเลขมันก็จะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ ถ้า9นะคะ แต่นาคว่า4ไม่น่าจะมานะคะ น่าจะเอาออกไปเลยนะคะ4มันก็จะเหลืออยู่แค่นี้เองนะคะเพื่อนพี่เนี่ย19นะคะอันนี้ดับคู่19เหลือ09 39 59แค่นี้นะคะ แล้วก็หลัก7หลัก7ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ หลัก6นะคะ หลัก6ก็จะมี1 1 6 2 6 0 6 3 6แต่3กับ6เนี่ยมันคู่กันไม่ได้นะคะ5 6มันเป็น ดับคู่หลัก6นะคะ ถ้าตามนี้มันจะเหลืออยู่แค่นี้นะคะ แล้วก็ เลขขั้วในตัวจะมี7 6 9 6 8 6แต่8กับ6คู่กันไม่ได้9 6มันเป็นดับคู่นะคะ แล้วก็จะเหลืออยู่7 6นะคะ1 1 6 2 6 0 6แล้วก็7 6ถ้าเราเอาตามที่นาคทำไว้นะคะ มันจะเหลือแค่นี้ แล้วชุดนี้ก็เหมือนกันนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยดูที่นาคบอกนะคะ อันนี้นาคก็เอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะ เนี่ยค่ะ ตามที่เขียนเลยนะคะ อันนี้เด่นนะคะ ล็อกนี้คือเด่น ล็อกนี้คือรองนะคะ แล้วก็ล็อก9เนี่ยคือตัวกัน ถ้าสมมุติว่า ตัวเลขหลัก10นะคะ ตัวเลขที่นาคชนกันออกมาเนี่ย10ไม่หลุดหน่วยไม่หลุดนะคะ ตัวเลขมันน่าจะเหลืออยู่แค่ตามที่นาคขีดนะคะ แต่ถ้า ชุดนี้หลุดนะคะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูชุดนี้เลย ชุดนี้มันจะไม่เคยหลุดนะคะ จะกี่ปีก็ไม่หลุดอันนี้นะคะ จะกี่ปีก็ไม่หลุดชุดเนี้ย มันเป็นชุดที่ยืนอีกชุดหนึ่งนะคะ เป็นชุดที่ยืนอีกชุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าชุดหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมันพูดตามหลักแล้วมันไม่ได้คงที่นะคะ เพื่อนพี่ เพราะว่าพวกนี้มันมีหลุดได้นะคะ หลุดได้ แต่ชุดล็อกพวกนี้คือมันเป็นชุดตายตัวนะคะ หมายถึงว่าอย่างหวยออกเสร็จนะคะ เราก็ทำการ วางบล็อกเอาตัวเลขออกมา มันจะคล้ายๆกันกับชุดวัดใจเลยนะคะ แต่ที่นาคจากทำชุดนี้ขึ้นมาก็เพื่อว่า 7หลักใช้ได้ทั่วโลกเนี่ยมันเป็นชุดพิเศษที่นาคทำการตัดตัวเลขของนาค เวลานาคจะเอาไป ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนาคก็จะใช้ชุดนี้ของนาคดูอีกทีหนึ่งเพราะว่าชุดนี้มันเป็นชุดที่บ่งบอกว่าไม่หลุดนะคะเพื่อนพี่ยังไงมันก็ไม่หลุดตัวเลขมันจะอยู่นี่แหละ แต่ถามว่าเยอะมันไม่ได้เยอะนะคะเราชนตัวเลขอย่างเงี้ยออกมาค่ะเพื่อนพี่แล้วถ้าจะให้ดีก็คือตรงนี้เลยนะคะ ตรงของชุดวัดใจเนี่ย อันนี้มาจากวัดใจนะคะ ล็อกวัดใจที่นาคเอาขึ้นแต่ละชุดแต่ละงวดนะคะ น้อยที่จะหลุดนะคะเพื่อนพี่มันจะเป็นตัวเลข4ตัว แล้วตัวบนเนี่ยคือมันเป็นตัวกันนะคะ เนี่ยเพื่อนพี่ลองย้อนดู อันนี้คือนาคใช้คนละล็อกนะคะเพื่อนพี่มันก็เลยหลุด ถ้าใช้ล็อกของเขาจริงๆอ่ะมันจะไม่หลุดนะคะ อันนี้นาคก็จับจุดได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆพี่ดูงวดที่แล้วจริงๆมันก็ไม่ได้หลุดนะ เพราะว่ามันจะมีตัวล็อกรอบนอกของเขาคือ6อันนี้ของงวดที่แล้วเนี่ยจับชน อันนี้ก็คือของงวดนี้จับชนมันก็จะได้ลักษณะนี้ เด่น6กับ7นะคะล็อก6กับล็อก7กันล็อก9แค่นั้นค่ะเพื่อนๆพี่ ส่วนปักหลัก10ปักหลักหน่วยนะคะเพื่อนพี่ไปดูแล้วก็กลับเอาเองได้เลยนะคะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินเดี๋ยวนาคจะโหลดลงยากนะคะเพราะว่าเมื่อกี้นี้นาคอัดไปมัน10กว่านาทีนะคะโหลดแล้วไม่เข้านะคะมัน เหมือนกับมันยาวเกินอ่ะแล้วมันก็เด้งออกนะคะอันนี้นาคก็ย่อส่วน พูดรวดรัดตัดตอนเลยนะคะเพื่อนพี่ดูแบบง่ายๆอ่ะเดี๋ยวเพื่อนพี่แคปอันนี้ก่อน อันนี้นาคเด่นไปที่หลัก6นะคะ รองคือหลัก7นะคะเพื่อนพี่เด่นหลัก6รองหลัก7กันหลัก9นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันชุดวัดใจนะคะชุดวัดใจก็เหมือนกันนะคะ ชุดวัดใจนะคะก็ เด่นที่6นะคะกัน7เอ้ยเด่น6รอง7กัน9นะคะ เด่น6นะคะเดี๋ยวหน้าเขียนให้ หน้าเขียนไว้แล้วเนี่ยอันเนี้ย อันนี้เด่น อันนี้รองอันนี้หลัก9กันเนี่ยค่ะมันจะเหลือตัวเลขแค่นี้แต่ถ้าเราจะเอามาชนกับชุดนี้นะคะเพื่อนพี่1ไม่มี2ไม่มีเลยนะคะ1ไม่มี2ไม่มีเนี่ยชุดนี้มันจะคัดออกมามันจะได้แค่เนี้ยอันเนี้ยมันก็จะเหลือ แต่ที่ชนนะคะที่ชนก็จะมี5 6 แล้วก็66นะคะ56 66 96เนี่ยมันเป็นดับคู่นะคะ96เนี่ย ส่วนตรงนี้คือเป็นตัวกันนะคะ69 69 69 96 64 64จริงๆแล้วน่าคิดว่า64มันไม่น่าเกิดนะคะเพื่อนๆพี่เพราะว่า4มันเหมือนบ่งบอกว่า มันตายอ่ะมันเป็นเลขที่ดับอ่ะเนาะอันนี้นาควินิจฉัยอย่างนี้นะคะแล้วก็อันนี้65เนี่ยค่ะมันก็จะประมาณนี้ถ้าตัวเลขอ่ะถ้าเราไม่ มันจะคล้ายกันอยู่นะอันนี้66ก็มีนะคะ66อันนี้56ก็มีนะคะอันนี้67เพราะว่าในล็อกเนี้ยมันไม่มี7เลยไงเนี่ยนาคถึงกลัวมันหลุดนะคะเพื่อนพี่ กลัวมันหลุดนะคะกลัวไม่หลัก10หรือหลักหน่วยอ่ะกลัวมันหลุดแต่ถ้ามันอยู่มันก็คือโอเคตัวเลขมันจะเหลือแค่นี้น่ากลัวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆพี่ดู ชุดนี้ก็ไม่มี7นะคะเนี่ยชุดนี้ก็ไม่มี7เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู ชุดนี้ก็ไม่มี7นะคะเนี่ย อันนี้นาคเอาล็อกเขาเรียกว่าเป็นสูตรที่เดินดีนะคะไม่ได้จับชนนะนาคเอาคิดออกมาแล้วคือเอาล็อกเข้ามาจับเลยหลัก10หลักหน่วยแค่นั้นนะคะในนี้ก็ไม่มี7เหมือนกันนะคะเพื่อนพี่เนี่ย ที่ชนนะคะมันก็คือชน6แล้วก็ชน7ตัวกันก็คือ9นะคะ แต่นาคขีดก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่าวันนั้นที่นาคลงล็อกนี้นะคะ นาคเอาตัวเลขในนี้เลยมาชนในนี้เลยเหมือนงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้วนาคก็ชนอย่างนี้เหมือนกันนะคะเนี่ยเห็นไหม มันจะชนไปที่หลัก10 2หลักแล้วก็ หลัก5หลักเดียวนะคะเนี่ย มันก็จะมีหลัก2หลัก4แล้วก็หลัก6แต่นาคคิดว่า4เนี่ยมันไม่น่าเกิดนะคะเพื่อนพี่4อ่ะมันไม่น่าเกิดเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เพ่งเล็งเนี่ยเหมือน ไปที่หลัก6ถ้าเราดูจากชุดนี้นะคะแล้วเราก็มาเทียบ ที่ชุดวัดใจเนี่ยมันมีนะคะ06ตัวเลขมันจะคล้ายกัน มันมีเนี่ย3ชุดเนี้ยมันเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆพี่ เนี่ยตัวเลขมันเหมือนกันเลย86แต่ตรงเนี้ย86มันจะคู่กันไม่ได้นะคะแต่อันนี้เป็นดับคู่อันนี้ก็เป็นดับคู่ ถ้าสมมุติว่าหลัก6นะคะเพื่อนพี่ดูมันจะเหลืออยู่06แล้วก็66เนี่ย3ชุดเนี้ยมันจะเหมือนกันเลยนะคะ3ชุดนี้ เนี่ย แต่ถ้าเราเอานะคะเราเอา ชุดนี้ ไม่ชนนะคะ เพื่อนพี่ไม่มีหลักศูนย์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคือ ถ้าจะไม่ให้พลาดนะคะ เพื่อนพี่เนี่ยก็ดูสองล็อกสองชุดนี้ด้วยนะ เอาไปเป็นองค์ประกอบนะคะ ทุกอย่างมันก็คือเป็นแนวทางนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ เพื่อนพี่แล้วก็ช่องยูทูบนาคก็เป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่นนะคะ เพื่อนพี่เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะนาคก็ฝากช่องใหม่ด้วยนะคะ ช่องใหม่ก็คือช่อง นาคาพาทัวร์นะคะ เพื่อนพี่เนาะก็จะเป็นช่องที่นาคเปิดไว้นะคะ ก็เพื่อนๆพี่ก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปไปแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ